ครับสำหรับบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ในวันนี้ที่สวนลุมพินีครับโดยตลอดทั้งวันมวลชนก็ได้พักผ่อนภายหลังจากที่ได้เดินทางไปกดดันรัฐบาลตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับซึ่งในวันนี้ก็ได้เน้นการทำกิจกรรมภายในพื้นที่การชุมนุมเราไปติดตามบรรยากาศตลอดทั้งวันรวมถึงการตอบโต้ประเด็นทางการเมืองด้วยครับ โดยบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่สวนลุมพินีครับโดยตลอดทั้งวันมวลชนก็ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยอยู่ภายในพื้นที่ชุมนุมอย่างสงบเรียบร้อยครับซึ่งถือเป็นการพักผ่อนภายหลังที่ได้ปฏิบัติภารกิจในการต่อสู้ตามแนวทางกปปส.ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่แกนนำและแนวร่วมก็ได้งดภารกิจในการออกเดินทางไปปิดล้อมสถานที่ราชการและธุรกิจของตระกูลชินวัตรเช่นเดียวกันแต่ก็ได้เน้นการทำกิจกรรมภายในพื้นที่ชุมนุมแทนเช่นการจัดรายการข่าวและการปราศัยรวมถึงการตั้งเวทีสนทนาการปฏิรูปประเทศโดยตัวแทนประชาชนเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและนำแนวทางดังกล่าวเป็นข้อมูลประกอบการปฏิรูปประเทศต่อไปสร้างความสนใจแก่มวลชนได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้ในช่วงเช้าครับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ก็ได้ให้โอวาทกับอาสาสมัครรักษาความปลอดภัยที่เวทีสวนลุมพินีจำนวน 2,234 คนภายหลังที่ได้ผ่านการอบรมเสร็จสิ้นที่เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาครับโดยได้เน้นย้ำให้การทุกคนต้องมีความสุภาพและมีวินัยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนอุทิศตัวเพื่อการต่อสู้เพื่อประเทศชาติให้มีความภาคภูมิใจและงดงามครับนอกจากนี้นายสุเทพยังย้ำว่าการต่อสู้ของกลุ่มกปปส.จากนี้ไปจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นและเชื่อว่าสถานการณ์จะจบลงพร้อมกับชัยชนะของกปปส.ในเร็วๆนี้ครับท่านี้กองกำลังกาดทั้งหมดจะแบ่งกองกำลังเป็น4ฝ่ายอาทิฝ่ายอำนวยการฝ่ายมวลชนสัมพันธ์ฝ่ายรักษาพื้นที่และฝ่ายปฏิบัติการพิเศษด้านนายเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกกปปส.แถลงข่าวถึงประเด็นทางการเมืองในขณะนี้ครับโดยเฉพาะการที่มีการยิงระเบิด M79 ใส่บ้านตนเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าเป็นการกระทำของกลุ่มอิทธิพลมืดที่คอยเล่นงานกลุ่มประชาชนที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลพร้อมยืนยันว่ากลุ่มกปปส.จะต่อสู้ไม่หวั่นไหวและจะไม่ตอบโต้กลุ่มนปช.หากมีการนำกองกำลังออกมาต่อสู้เพราะจะเน้นไปที่การจัดตั้งเวทีปฏิรูปประเทศครับส่วนกรณีที่ 7 องค์กรอิสระที่จะมีการประชุมเพื่อเป็นตัวกลางในการหาทางออกให้ประเทศนั้นยืนยันว่าจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.และขอให้การเป็นคนกลางจะไม่กระทบกับการทำหน้าที่ขององค์กรอิสระเพราะอาจมีผู้ครหาว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่เป็นกลางครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับตารางการจัดทำเวทีปฏิรูปประเทศในวันพรุ่งนี้จะเริ่มที่หัวข้อการปรับโครงสร้างตำรวจและกระบวนการยุติธรรมวันพุธที่ 19 มีนาคมครับหัวข้อการปฏิรูปการเมืองและระบบการเลือกตั้งและวันศุกร์ที่ 21 มีนาคมครับซึ่งถือเป็นวันสุดท้ายของกำหนดการจัดทำเวทีเสวนาปฏิรูปประเทศก็จะเป็นหัวข้อการปฏิรูประบบราชการซึ่งเมื่อครบ 6 หัวข้อหลักแล้วก็จะดำเนินการเสวนาปฏิรูปในด้านอื่นๆต่อไปครับ ครับและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันที่ผ่านมาที่สวนลุมพินีครับพิษณุและปทุมถ่ายภาพธิชวัฒน์สุขสายทีมข่าว INN รายงานครับ